สวัสดีครับครูชื่อ ตรีภพเหมวิไลนะครับ หรือครูบอย สอนวิชาสุขศึกษานะครับ ในช่วงชั้นที่1ครับป.1 ป.2 ป.3
หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 การดูแลตนเองเบื้องต้น เมื่อเจ็บป่วยและบาดเจ็บ มาดูวิธีการป้องกันการแพร่กระจายของโรคกันนะครับ มาตรฐานการเรียนรู้มถ.พ 4.1 เห็นคุณค่าและมีทักษะในการสร้างเสริมสุขภาพ การดำรงสุขภาพ การป้องกันโรค และการสร้างเสริมสมรรถภาพเพื่อสุขภาพครับ ตัวชี้วัดมถ.พ 4.1 ป 3/1 อธิบายการติดต่อและวิธีการป้องกันการแพร่กระจายของโรค จุดประสงค์การเรียนรู้ อธิบายการติดต่อและวิธีการป้องกันการแพร่กระจายของโรคได้ ครับ หากนักเรียนนะครับเป็นไข้หวัดและมีอาการไอนักเรียนจะมีวิธีการป้องกันการแพร่กระจายของโรคอย่างไรครับ การป้องกันไม่ให้เชื้อโรคนะครับแพร่กระจายก็ปฏิบัติดังนี้นะครับ ถ่ายอุจจาระและปัสสาวะ ในส้วมที่ถูกสุขลักษณะนะครับ ต่อมานะครับใช้ผ้าเช็ดหน้าปิดปากปิดจมูกเวลาไอหรือจามนะครับ ต่อมานะครับไม่บ้วนน้ำลายถมเสมหะหรือสั่งน้ำมูกลงพื้นนะครับ แล้วก็กำจัดแหล่งที่เป็นพาหะของโรคนะครับ เหล่านี้นะครับก็คือการป้องกันไม่ให้เชื้อโรคแพร่กระจายนะครับ ครับ การป้องกันนะครับไม่ให้เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายนะครับก็ปฏิบัติดังนี้นะครับ ก่อนกินอาหารนะครับต้องล้างมือให้สะอาดเสมอนะครับ นักเรียนต้องทำเป็นประจำนะครับทำให้เกิดความเคยชินให้ได้ครับ การล้างมือก่อนทานอาหารแล้วก็การล้างมือใน ทุกๆกิจกรรมนะครับที่ทำแล้วก็เป็นไปได้ ล้างมือให้บ่อยๆที่สุดครับทำอะไรมาไม่รู้นะครับมาถึงก็ล้างมือก่อนเลยนะครับเพราะถ้าเกิดนักเรียน ล้างมือนะครับ อย่างน้อยนักเรียนเผลอไปขยี้ตาหรืออะไรแบบนี้ก็ยังรู้สึกว่าเราล้างมือแล้วนะครับ หรือเผลอไปจับตรงนู้นจับตรงนี้ก็ยังล้างมือมาแล้วก็ยังสบายใจหน่อยนะครับ ต่อไปนะครับ ดื่มน้ำสะอาดอยู่เสมอนะครับ ก็คือคนเรานะครับต้องดื่มน้ำวันละ 6-8 แก้วนะครับ แต่นักเรียนจะดื่มมากกว่านั้นยิ่งดีเลยนะครับดื่มให้บ่อยๆนะครับ และช่วงนี้นะครับ อยากให้นักเรียนดื่มน้ำอุ่นนะครับ เพื่อป้องกันนะครับ เชื้อโรคโควิดนะครับ ที่จะเข้าสู่ร่างกายนะครับ อย่างน้อยนะครับ มันก็ได้ฆ่าเชื้อไปบ้างนะครับ ถ้าเกิดเราได้รับเชื้อมานะครับ ต่อมานะครับ กินอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆนะครับร้อนๆนะครับ ก็ ทำเป็นประจำเหมือนกันครับ ก็กินอาหารที่สุกๆอยู่เสมอแล้วครับ จะดีมากเลยนะครับขอเรียนปฏิบัติตามนี้นะครับ แล้วก็หลีกเลี่ยงการเข้าไปอยู่ในสถานที่ที่มีคนแออัด ใช่ไหมครับ ตอนนี้เรากำลังรณรงค์กันเลยนะครับ ว่าอย่าไปอยู่ตามสถานที่ที่มีคนแออัดนะครับ เช่นอะไรครับ เช่นตามตลาดนัดนะครับ เช่นอะไรครับ ตามห้างสรรพสินค้านะครับ ตามอะไรก็แล้วแต่ที่เห็นคนเยอะๆแล้วไม่ต้องเดินเข้าไปเลยครับ ให้เรียนเลี่ยงออกมาเลยครับ ซักเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มให้สะอาดอยู่เสมอนะครับ อันนี้นะครับที่เราล้างมือแล้ว เราทำความสะอาดร่างกายเราเองหมดแล้ว แต่เราลืมนะครับ เราลืมว่าเสื้อผ้าเนี่ยนะครับ เชื้อโรคก็มาติดได้นะครับ โดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะครับ ว่ามันมาติดตอนไหนนะครับ แล้วไปมาไอ้เชื้อโรคที่ติดมากับเสื้อผ้านะครับ อาจจะทำให้เราเองนะครับ ติดเชื้อโรคมานะครับ ต่อมานะครับ ระวังอย่านะครับ ระวังอย่าให้ยุงสุนัขหรือสัตว์อื่นๆกัดนะครับ อันนี้ก็ต้องระวังให้ดีนะครับ แม้เรื่องใครที่เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนะครับ ก็พยายามเล่นแต่อย่าให้มันกัดเราจนเลือดออกให้เราเป็นแล้วหรือแมวข่วนอะไรอย่างนี้นะครับ มันอันตรายนะครับ แล้วก็ พยายามนะครับอย่าให้ยุงกัด นะครับ ตรงไหนที่มีแหล่งเพาะพันธุ์ยุงเราก็กำจัดออกให้หมดนะครับ ถ้าเกิดถ้าปล่อยไว้ปุ๊บโหเราเผลอไปนั่งแล้วโดนยุงกัด แล้วเรา อาจจะเป็นโรคอะไรนะครับ เวลาโดนยุงกัดถ้าเป็นไข้เลือดออกนะครับ ใช่ไหมเป็นโรคไข้เลือดออกก็อันตรายอีกใช่ไหมครับนี่แหละครับ ทุกอย่างรอบตัวนักเรียนเนี่ย พยานอันตรายเนี่ยเกิดได้ตลอดเลยนะครับ ต่อไปนะครับไม่ควรอยู่ใกล้ชิดหรือสัมผัสผู้ป่วยที่เป็นโรคติดต่ออันนี้เรารู้เลยจากการที่เรารณรงค์หรือช่วงที่มีการป้องกันโรคโควิดมาเนี่ยเรายิ่งต้องห่างเลยนะครับเว้นระยะเลยนะครับ เขาบอกระยะแค่นี้แต่จริงๆเราไกลได้ยิ่งไกลนะครับ บอกระยะ1เมตรบอกระยะ2เมตรนะครับที่จริงแล้วให้ห่างไกลจากคนที่ มีโรคติดต่อเป็นโรคติดต่อเลยยิ่งดีครับ ต่อไปนะครับ ฉีดวัคซีนนะครับป้องกันโรคตามกำหนดนะครับอันนี้ช่วงนี้ก็ เป็นอะไรครับเราก็ฉีดวัคซีนป้องกันโควิดนะครับตามชื่อวัคซีนต่างๆนะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้เรามาดู แล้วมีอะไรครับต้องฉีดวัคซีนป้องกันโรคคอตีบนะครับซึ่ง ส่วนมากก็จะฉีดกับเด็กนะครับแล้วก็วัคซีนป้องกันบาดทะยักอันนี้ก็ฉีดเราก็ได้ฉีดมาแล้วนะครับส่วนมากอันนี้ก็ วัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่อันนี้ก็เป็นอีกตัวนึงครับที่นักเรียนน่าจะต้องไปฉีดกันนะครับเพราะเราจะสามารถเขาเรียกว่าป้องกันตนเองได้ส่วนหนึ่งเลยนะครับเวลานักเรียนจะไม่สบาย ถ้าเรามีวัคซีนเนี่ยเราก็ อาจจะหายหรืออาจจะเป็นนิดเดียวเท่านั้นเองครับ ทีนี้นะครับเรามาสร้างเสริมความต้านทานโรคเพื่อให้ร่างกายครับมีความต้านทานโรคที่ดีนะเราจะต้องปฏิบัติอย่างไรครับก็คือกินอาหารที่ สะอาดนะครับมีประโยชน์และถูกต้องตามหลักโภชนาการนะครับออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับและไปตรวจสุขภาพประจำปีนะครับอันนี้นะครับอยากให้นักเรียนนะครับ อย่าปล่อยปละละเลยนะครับเราควร ไปตรวจสุขภาพประจำปีด้วยนะครับไม่รู้ว่าในปีนึงเนี่ยเราใช้ชีวิตกันยังไงบ้างได้รับอะไรมาบ้างเนี่ยครับเราก็จะได้รู้ว่าเราเป็นอะไรนะครับ ถ้าไม่เป็นไรก็ดี เราได้รับสุขภาพแข็งแรงก็ดีอย่างเงี้ยครับ ต่อไปนะครับทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอนะครับ นอนหลับวันละ8ชั่วโมงนะครับเป็นการพักผ่อนอย่างเพียงพอไม่ควรนอนดึกนะครับอันนี้ใช่ไหมครับ ครูก็ห่วงตอนนักเรียนที่จะเล่นเกมเนี่ยแหละครับ ให้รู้จักแบ่งเวลานะครับถึงเวลานอนก็ต้องนอนนะครับ ไม่เสพสารเสพติดทุกชนิดเพราะสารเสพติดบั่นทอนสุขภาพทำให้ร่างกายทรุดโทรมเห็นไหมครับคนติดยาเป็นไงร่างกายซูบผอมนะครับ สติสัมปชัญญะนะครับไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัวเป็นอันตรายต่อสังคมนะครับ การติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับเกี่ยวกับการป้องกันการแพร่กระจายและการติดต่อของโรคเป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับที่ช่วยป้องกันโรคติดต่อนะครับตอนนี้เราก็ติดตามกัน กับเชื้อโควิดใช่ไหมครับขอให้นักเรียนติดตามทุกวันนะครับ นะครับกิจกรรมนะครับทบทวนนิดนึงข้อใดเป็นวิธีการป้องกันการแพร่กระจายของโรคที่ถูกต้องนะครับ เมื่อไอหรือจามต้องใช้ผ้าปิดปากอันนี้ถูกต้องครับ กินอาหารสุกๆดิบๆเป็นประจำอันนี้ ผิดนะครับ ทิ้งขยะ ลงถังที่มีฝาปิดมิดชิด ถูกต้องนะครับอันนี้ ไม่ควรล้างมือก่อนกินอาหาร นี่ผิดนะครับ ถ่ายอุจจาระในส้วมที่ถูกสุขลักษณะ อันนี้ถูกต้องนะครับ มาดูคำถามทบทวนบทเรียนกันหน่อยนะครับ ถ้าบ้านของนักเรียนมียุง นักเรียนจะมีวิธีการป้องกันการแพร่กระจายของโรคอย่างไรครับ ก็ต้องกำจัดแหล่งน้ำท่วมขังนะครับ ปัดกวาดบ้านเรือนให้สะอาดแหล่งน้ำท่วมขังนะครับ ที่เป็นหลุมเป็นบ่อ บางบ้านนะครับ มีโอ่งนะครับ นักเรียนก็เห็นใช่ไหมโอ่งนะที่เป็น ที่แบบเครื่องปั้นดินเผาที่มีลาย บางคนก็เรียกตุ่มนะครับ มีตุ่มมีโอ่งนะครับ มีลายมังกรนั่นแหละครับ ในนั้นนะบางทีทิ้งไว้นานๆก็เป็นที่ ไข่ของยุงนะครับ ให้กำจัดออกให้หมดนะครับ สรุปนะครับ วิธีการป้องกันการแพร่กระจายของโรคมีหลักในการป้องกันที่สำคัญได้แก่ ป้องกันไม่ให้เชื้อโรคแพร่กระจายนะครับ ป้องกันไม่ให้เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายนะครับ คือหลักเลย นะครับ การที่มันจะแพร่กระจาย เราก็บอกวิธีป้องกันไปแล้วนะครับ ว่าจะทำอย่างไรนะครับเนี่ยแหละครับค่านักเรียนนำ หลักตัวนี้แหละครับ ไปใช้ในการป้องกันตนเองนะครับ จะได้ไม่แล้วก็ไม่ทำให้ไม่มีการแพร่กระจายของโรคด้วยครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ